ต้องบอกเลยนะคุณไปหากล้องมาถือเลยนะ ดวงมันอยู่ที่คนถือกล้อง ดวงมันอยู่ตรงนั้นสุดท้ายคุณเบลล่าคนลุ้นเองเลย
ค่ะ และคนสุดท้ายได้แก่
ผู้หญิงผู้ชายดีกว่าผู้หญิงผู้ชาย
บอกให้ว่าเป็นคนถือกล้อง
อีกแล้วเหรอ
เป็นคนถือกล้อง
ใค รถือกล้องอยู่
เป็นคนถือกล้อง คนนั้นได้แก่
คนถือกล้องวงจรปิดนะฮะของโลตัสนะ
ค่ะ แถวนี้เลย
ไม่ใช่
ใครเบอร์ลงท้ายด้วย29บ้างคะ
เอาล่ะ29จำเบอร์ตัวเองได้หรือเปล่า
อ้าวไม่มีเหรอ ไม่มีใครลงท้ายด้วย29เหรอคะ พี่ฝน
พูด
5N ค่ะ คุณลลิตาค่ะ
ไหนพี่ฝนอยู่ไหนพี่ฝนอ่ะ แล้วเบอร์แกลงท้าย29แกจำไม่ได้เหรอ